สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์นะคะพี่น้องคะสวัสดีสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจากทางอังกฤษนั่นแหละพี่น้องเนาะวันนี้ที่ฟาร์มพี่น้องจ๋าในช่วงของวันที่เท่าไหร่ปลายเดือนเมษายนใส่ไปทำงานนะพี่น้องคะที่ฟาร์ม แกะออกไปอยู่ตามข้างนอกหมดแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็จะทำแบบว่าไล่แกะเข้ามาข้างในต้อนแกะเข้ามาข้างในเพื่อจะทำหัตถการนะพี่น้องคะวันนี้ก็จะมีการฉีดยาแบบว่าป้องกันอะไรนะพี่น้องคะป้องกันโรคปอดบวมให้แกะน้อยสินะค่ะแล้วก็ให้ยาฆ่าพยาธิให้วิตามินทางปากทั้งแม่ทั้งลูกแกะจังสนะพี่น้องคะนั่นแหละก็เลยจะถ่ายบรรยากาศทั่วๆไปให้มาให้ทุกคนดูวันนี้ใส่มาทำงานแบบทำงานจริงๆนะพี่น้อง <laughs> ทำงานอีหลีค่ะภาษาอีสานทำงานจริงๆเพราะว่าถ้าทรายมาเล่นก็คือมาถ่ายมากับสามีทั่วๆไปถ่ายวิดีโอนู่นนี่นั่นแต่ว่าวันไหนที่ทำงานจริงๆก็จะได้ค่าจ้างก็คือได้ค่าแรงพี่น้องคะเนาะแล้วแต่จะให้ว่าสัน <laughs> เห็นไหมคุณสามีก็จะเป็นหมอค่ะเป็นคุณหมอเซลเพิ่นเนาะค่ะเป็นคุณหมอกำลังชงยาจะเอายาแล้วค่ะหมายถึงมีการส่วนผสมเหมือนนะคะว่ายาวิตามินแล้วก็อะไรผสมกี่เท่าไหร่ของเขานั่นแหละค่ะทรายไม่รู้หรอกพี่น้องเนาะอันนี้คือต้อนเข้ามาในที่ที่เราทำหัตถการพี่น้องจ๋าตอนที่ทำเนี่ยไม่ได้ถ่ายหรอกพี่น้องมันยุ่งยากแห้งเนาะแต่ว่าจะพูดสู่ฟังเนาะพี่น้องนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นไม่ใช่เป็นยาฉีดเป็นยาฉีดอาจจะป้องกันพวกปอดบวมพวกอะไรอย่างนี้เนาะทรายก็จะอุ้มแกะขึ้นเนาะค่ะแล้วก็มาร์กแกะที่เป็นสีเขียวๆเห็นบอทรายก็จะเป็นสเปรย์ชีดชีดชีดตัวไหนทำเสร็จนะพี่น้องค่ะเนาะมันจะทำงานด้วยกัน3คนคือทรายไหมแล้วก็อีก1คนเนาะพี่น้องคนหนึ่งเนี่ยเพิ่นก็จะเป็นคนฉีดเป็นคนตัดตอนนี้กำลังตัดไอหมายถึงว่าเล็มตรงเท้าแกะที่เขาเดินแบบว่าเดินเขย่งเขย่งนะพี่น้องคะก็จะเลือกตัวไหนที่จะต้องทำเหมือนนะพี่น้องเนาะแล้วก็จะฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้ออะไรให้เขาพอเสร็จเราก็จะต้อนเขาออกไปที่ข้างนอกอีกทีคือย้ายที่จากที่ทรายถ่ายตรงนั้นก็ย้ายมาทางนี้เพราะว่าเขาจะได้มีหญ้ากินตอนนี้แกะทั้งหมดก็อยู่ข้างนอกหมดแล้วนะคะยกเว้นแกะน้อยพี่น้องคะและแกะน้อยที่ไม่มีแม่ประมาณ20กว่าตัวเนาะยังเลี้ยงข้างในอยู่วันนี้เป็นวันที่2นะคะช่วงอาทิตย์นั้นทรายทำงานหมายถึงว่า2วันเนาะพี่น้องนั่นแหละอันนี้เป็นวันที่2จะไปอีกฟาร์มหนึ่งไมเคิลเขาก็จะเตรียมอุปกรณ์ของเขาพี่น้องเหมือนที่ทรายว่าแล้วเป็นยาเป็นวิตามินเป็นยาอะไรเขามีส่วนผสมของเขาเนาะเขาจะรู้ในการให้พี่น้องคะนั่นแหละจ้ะ สามีนี่เป็นได้ทุกอย่าง เขาเป็นแบบว่าทำงานนานเขารู้จักกันเนาะพี่น้องค่ะเนาะค่ะว่าทำอะไรยังไงบ้างเนาะเขาก็เรียนมาทางนี้ด้วย เขาเรียกว่าเหมือนบ้านเราก็คือเรียนทางการ ไอเขาเรียกว่าอะไรล่ะวิทยาลัยทางการเกษตรพวกนี้นะพี่น้องเนาะไมเคิลเนี่ยเป็นหมดเป็นได้หมดเป็นทุกอย่างให้ฟาร์มนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาทำงานในฟาร์มนี้มา 40 กว่าปีแล้วนะคะ 40 กว่าปี ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยล่ะ <laughs> นะพี่น้องเพราะได้รับใบประกาศเนาะจากกลุ่มของการเกษตรแล้วทำงานนานนะอันนี้คืออีกที่ฟาร์มหนึ่งนะพี่น้องอีกที่ฟาร์มหนึ่งเห็นไหมที่ทำหัตถการก็ต่างกันนี่จะเป็นที่ mark ใส่ก็จะสีชีดชีดอันนี้ก็จะเป็นยาที่เราใส่ข้างหลังหมายถึงเหมือนเป้แล้วเราก็ ให้ทางปากนะคะให้แกะน้อยกับให้แม่แกะทางปาก เวลาเราไล่เข้ามาในคอกนี้นั่นแหละจ้ะ ส่วนที่ทำเสร็จก็จะไล่ออกไปข้างนอกแบบนี้แหละเจ้าจะเห็นเนาะค่ะนี่ไปรออยู่ข้างนอก ก็จะเห็น mark สีเขียวๆนั่นคือทำเสร็จแล้วทรายจะเป็นคน mark เนาะพี่น้องแล้วก็เป็นคนให้ยาทางปาก อีกคนหนึ่งเขาจะเป็นคนฉีดไมเคิลก็จะเป็นคนอุ้มแกะน้อยให้คนจับแกะน้อยให้ฉีดจังสินะคะเนาะมันมี3อย่างด้วยกัน หมายถึงทำ3คนด้วยกันทำเนาะทรายพาดูอันนึงพี่น้อง นี่ตรงที่นี้เขาจะไม่มีประตูกันนะเขาเป็นแต่ว่าแกะไม่สามารถออกไปได้ เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบห่างๆเนาะตอนแรกคิดไม่ออก มันจะเป็นแบบนี้คือแกะไม่สามารถจะเดินออกไปได้ เดี๋ยวตกนะคะ แต่เขาทำที่อันแบบนี้ให้เวลาสัตว์หรือว่ามาหรืออะไรลงไปแล้วขึ้นไม่ได้จะเป็นเหมือนบันไดขึ้นมาพี่น้องเนาะตอนแรกชายงงว่าเอ้าไมเคิลทำไมต้องทำแบบนั้นไมเคิลเขาพูดสู่ฟังเขาดูแลแบบว่าดีมากๆ ลักษณะคิดถึงเรื่อง ของธรรมชาตินะคะเขาบอกว่ามีเหมือนพวกกบ เนาะยกตัวอย่างหรอกว่ามันไม่มีหรอกพวกกบพวกนั่นพวกนี้ตกลงไป เขาจะได้หาทางขึ้นได้เหมือนมีบันได อันนี้จะเป็นกลุ่มที่สองวันนี้ที่ฟาร์มนี้ทำ3กลุ่มเลยเพราะว่าทำทั้งวันห่อข้าวมากินนะคะเป็นฟาร์มที่เราเช่าตรงนี้ไม่ได้เป็นฟาร์มที่เราอยู่ประจำนานๆมาทีนะพี่น้อง ทีนี้ทำงานเสร็จวันกลับมาที่ฟาร์มตรงที่เราอยู่ประจำคือตรงนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ประจำนะคะ ตรงนี้จะเห็นความแตกต่างมาก เพราะว่า ตอนนั้นเห็นมีแต่แกะเนาะค่ะที่ว่าเป็นที่รอคลอดของแกะก็จะมีแม่แกะมีลูกแกะเต็มที่ละทรายถ่ายให้ดูตอนนั้น แต่ตอนนี้เอาออกหมดแล้ว เพราะเขาไปอยู่ข้างนอกหมด แล้วก็คลอดหมดแล้วค่ะ เห็นไหม โล่งเลยพี่น้องคะทีนี้เราก็จะ รอเวลาเราว่างเราจะทำความสะอาดด้วยเครื่องดันน้ำเครื่องบดน้ำอุ่นเห็นไหมคะเขาเรียกอะไรทรายจำไม่ได้ <laughs> แรงดันน้ำด้วยน้ำอุ่น แล้วก็ฉีดฆ่าเชื้อพี่น้องฆ่าเชื้อเสร็จเราก็สามารถเอาไว้เก็บข้าวได้ในฤดูร้อนนะพี่น้องคะฤดูร้อนก็ประมาณเกี่ยวข้าวโดยประมาณสิงหา กันยาโดยประมาณเนาะ เขาก็จะมีเกี่ยวข้าวบาเล่ข้าวสาลี เขาก็จะทำเป็นที่กั้นไว้ แล้วก็เมล็ดน้ำมันที่ทรายถ่ายให้ดู เป็นสีเหลืองๆนะจ้ะ เวลาเกี่ยวมันจะเป็นสีดำ เขาจะมีที่กั้นของเขาไว้แต่ละล็อกแต่ละล็อกนะคะ นั่นแหละพี่น้อง ทรายมาพากย์เอาเพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนพูดไม่รู้พูดอะไรบ้างเนาะพี่น้อง มันนั่นละพากย์เอาดีกว่า แล้วตอนทำงานก็ไม่ได้พูดนะ ก็เลยทั้งหมดก็เลยปิดเสียงพากย์เลยเนาะพี่น้องเนาะ ฟังเสียงหวานๆจ้ะ จากชาวนา <laughs> จากเมียชาวนาเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ ทรายก็จะถ่ายให้ดูในส่วนที่ถ่ายได้ อันนี้ก็จะเป็นรางที่ให้อาหารแกะที่ทรายถ่ายตอนแกะอยู่นะพี่น้อง เห็นไหม ที่ทรายเอาหญ้าเอาอาหารให้แกะนี่ เขาก็จะเอาออกไป มันก็จะมีที่เก็บนะคะพี่น้อง นี่ละรางแบบนี้ แล้วก็มีน้ำ มีเป็นที่ให้อาหารพี่น้อง เพราะว่าที่อังกฤษนี้เราจะต้องใช้พื้นที่ใช้สอยให้มันแบบว่าเกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะว่ามันมีพื้นที่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีพื้นที่เยอะค่ะ ทำที่หนึ่งที่ได้ทั้งสองอย่างสามอย่างใช้ได้นะพี่น้องค่ะ นั่นแหละ วันนี้ก็หลายชั่วโมง ใช่ ก็มาประมาณ 7 ชั่วโมงเนาะ วันที่แล้วก็ประมาณ 5 ชั่วโมงได้เนาะ นั่นแหละ แต่ว่าที่ฟาร์มเขาก็จะให้ทรายไม่เหมือนแบบว่าทั่วไป เพราะว่าเหมือนกับว่าให้เยอะหน่อยนะคะ ทุกปีเลยเพิ่นจะให้เยอะ เพิ่นจะใส่ซองให้ทราย เวลาทรายนับชั่วโมง อุ้ย แสดงว่าเพิ่นให้เยอะนะ เป็นสองเท่านั่นละ นู่นละจ้ะเนาะ ของรับจ้างสามี <laughs> หลังจากอะไรพี่น้อง หลังจากทำงานเสร็จทรายก็มาถ่ายมิวสิกวิดีโอพี่น้อง <laughs> พูดถึงว่ามาถ่ายตั้งกล้องไว้มาถ่ายเพื่อจะได้รูปสวยๆไปฝากทุกคนพี่น้องค่ะ นั่นแหละ ตั้งกล้องเองนะ หลังจากงานเสร็จก็ให้สามีไปทำอย่างอื่น เขาไปทำอย่างอื่น ของงานของทรายเสร็จแล้ว ทรายก็จะมาตั้งกล้อง ที่ได้รูปไปฝากทุกคนก็ตั้งกล้องไว้ แล้วก็ไปแคปเอานั่นพี่น้อง นั่นแหละ บรรยากาศดีดี ตอนนี้ที่อังกฤษค่ะ เนาะ ช่วงปลายเดือนเมษา ช่วงปลายเดือนเมษาไหมคะ เขาก็จะไม่ร้อนตอนนี้เนาะ ถ้าเป็นหลายๆปีก็ร้อนแล้วนะค่ะ นั่นแหละ นี่คืองานอดิเรกก็คือตั้งกล้องถ่ายรูป <laughs> พี่น้องคะ นั่นแหละเนาะ ถ้าทรายไม่มาเพิ่นก็จะไป หมายถึงมีคน เขาก็เรียกหลายจากฟาร์มอื่นมาทำได้นะ หมายถึงว่าเขาจ้างคนอื่น พูดถึง แต่ทรายก็คือเสียดาย ให้มาทำเอาดีกว่านะ หมายถึงว่างกนะพี่น้อง <laughs> ทรายก็มา แต่ก็ได้เงินจังซี้นะ ได้ตังค์เป็นเก็บไว้ซื้อครีมอะไรอย่างนี้ เพื่อนบอก <laughs> ซื้อขนมส่วนตัวนะพี่น้องคะ ถ้าทรายไม่มาก็ไม่มีปัญหา เพราะเขามีคนที่จากที่ที่อื่นๆ เขาคือโทรไปที่ไหนเขาก็มาทำอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ นั่นแหละ ได้มิวสิกวิดีโอมาฝากทุกคน พี่น้องคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละวันทำงานทรายก็จะส่วนใหญ่ก็จะมาช่วยฟาร์ม ตอนนี้ไม่ทำที่อื่นแล้วเนาะพี่น้อง จนกว่าที่จะกลับมาจากไทย ดูแลคุณย่าไปด้วย แล้วก็ทำที่ฟาร์ม โอเคค่ะ